เท่ากับ det A คูณ det B นะคะ พอข้อ สาม det ของ A ยกกำลัง n เท่ากับ det ของ A ทั้งหมดยกกำลัง n คิดได้สองวิธีเหมือนกัน วิธีแรกก็คือหาอะไรมาก่อน A กำลังสองนะคะ det ของ A กำลังสองทำสองวิธีเอาทำวิธีที่หนึ่งก่อน det ของ A กำลัง n เท่ากับ det A ทั้งหมดยกกำลัง n ครูทำวิธีที่หนึ่งก่อน วิธีที่หนึ่งหา A ยกกำลังสอง A ยกกำลังสองก็คือเมทริกซ์ A ยกกำลังสอง ยกกำลังสองยังไง สอง ยกกำลังสองเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้น det A ยกกำลังสองได้สี่ ได้หนึ่ง ได้เก้า ได้ยี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ความหมายของยกกำลังสองคือสองกำลังสองได้สี่มันก็คือสองคูณสองเท่ากับสี่อันนี้ A ยกกำลังสองใช่สองคูณสองไหม
ใช่
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะ พอเห็นยกกำลังสองก็โจนเข้าใส่เลย ได้สี่ได้หนึ่งได้เก้าได้ยี่สิบห้าไม่ใช่นะ A ยกกำลังสองคืออะไร เปิดมา A ของเราคือสองหนึ่งลบสามห้ายกกำลังสองคืออะไรคะ คูณกันกี่ครั้ง คูณกันกี่ครั้ง ยกกำลังสอง
สอง
สองครั้ง จับคูณเหมือนเดิม
โอ้ยจะบ้าตาย
สองหนึ่งลบสามห้าคูณสองหนึ่งลบสามห้าไม่ใช่ยกกำลังใครยกกำลังมันเหมือนห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้าไม่ใช่นะคะ อันนี้เกิดการคูณขึ้นมาสองหนึ่งลบสามห้าก็คือคูณกับสองหนึ่งลบสามห้าย้อนกลับมาที่การอะไรเหมือนเดิม การคูณนะคะ ย้อนกลับมาที่การคูณตัวแรกได้อะไรสองคูณสองบวกหนึ่งคูณลบสามตัวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งแถวที่หนึ่งหลักที่สองคือสองคูณ
เฮ้ยคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
สองคูณอะไรคะ
สองคูณหนึ่ง
สองคูณหนึ่งบวก
หนึ่งคูณห้า
หนึ่งคูณห้าอ่ะแถวที่สองได้
ลบสามคูณสอง
ลบสามคูณสองบวก
ห้าคูณลบสาม
ห้าคูณลบสามตัวที่สี่ได้
ลบสาม
ลบสามคูณหนึ่งบวก
ห้าคูณลบห้าคูณห้า
ห้าคูณห้านี่คือยกกำลังนะคะ ไม่ใช่ฉันยกกำลังฉันอยากยกได้เลย A กำลังสองกลายเป็นสี่กลายเป็นหนึ่งไม่ได้นะอ่ะได้อะไร
ได้เสได้หนึ่ง
สองคูณสองได้สี่ หนึ่งคูณลบสามได้ลบสาม สี่บวกลบสามได้ ได้หนึ่ง อ่ะ สองคูณหนึ่งได้
สอง
สอง หนึ่งคูณห้าได้
ห้า
ห้าบวกกันได้
เจ็ด
ได้เจ็ด ลบสามคูณสองได้
ลบหก
ลบหกบวก
ลบสิบห้า
ลบสิบห้าได้
ลบยี่สิบเอ็ด
ลบยี่สิบเอ็ด ลบสามคูณหนึ่งได้ ลบสาม ห้าคูณห้าได้
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าได้
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง อ่ะ ทันไหมคะ ได้เท่าไหร่ อันนี้ใช่ค่าเดตหาเดตได้หรือยัง
ยัง
อันนี้หาเดตได้ยัง
ยัง
บรรทัดนี้ต้องเป็นอะไรคะ เดตของ A กำลังอะไรแล้ว
กำลังสอง
A กำลังสองแล้วได้เท่าไหร่ คู่แรกเป็น หนึ่งคูณ
หนึ่งคูณยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ลบด้วย ลบ ยี่สิบเอ็ด คูณ เจ็ด หนึ่งคูณสองได้ หนึ่งคูณสองได้สองลบ
อ่ะหนึ่ง
หนึ่งร้อยยี่สิบสองหรือเปล่า
ยี่สิบสองยี่สิบสองครูไม่ใช่สอง
อ่ะ
ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด
ลบ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ลบ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ได้
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ได้คำตอบหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะคะ อันนี้ยกกำลังสองก่อนแล้วค่อย ค่อยคูณ อ่ะ วิธีที่สอง วิธีที่สองทำยังไง หาอะไรก่อน
เอ
อ่ะ วิธีที่สองอยู่นี้ วิธีที่หนึ่งเสร็จไหม
เ
อ่ะ ซ้ายมือคือวิธีที่หนึ่ง หา A กำลังสองก่อน แล้วค่อยหาเดตนะคะ วิธีที่สองหาอะไรก่อน เขียนแบบนี้หาอะไรก่อน
หา
หาเดตก่อนแล้วค่อย ค่อยอะไรคะ ค่อยยกกำลังสอง อ้าว เดต A ได้เท่าไหร่
เอได้
สองคูณ ห้า ลบ ลบสามคูณอะไรคะ เอ้ย ลบสามคูณหนึ่ง ลบสามคูณหนึ่งอ่ะ det A ได้ สิบ ลบ
ลบสาม
ลบสามได้เท่าไหร่คะ
สิบสาม
ได้
สิบสามสิบสาม
สิบสาม
เปลี่ยนไงวะ
อันนี้แค่อะไรคะ อันนี้แค่ det A เราหา det ของ A ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือ สิบสาม ยกกำลังสองได้
ร้อยหกสิบเก้า
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เท่าไหม
เท่าครับ
เท่ากัน ใช้วิธีไหนก็ได้ หนึ่งก็ได้ สองก็ได้ คำตอบที่ได้ ทำไมกันคะ เท่ากัน อ่ะ ข้อสาม
ก็ใช่ไง ก็มันมีวิธีหาได้สองวิธีไง มันไม่ได้แยกเป็น
ทำวิธีไหน อ่ะ วิธีที่สองนะคะ อ่ะ วิธีที่สอง อ่ะ ทำข้อสี่ เดทของ B ทั้งหมดยกกำลังสาม ให้เวลาสามนาที วิธีที่สองทำพร้อมกัน ข้อนี้นะ ข้อนี้คือวิธีที่หนึ่ง ข้อสามคือวิธีที่หนึ่งข้ามไปไม่เอานะ อ่ะ มาทำข้อสี่ วิธีที่สอง
ทำข้อสี่ข้อเดียว
ใช่ค่ะ
เอา
เดทของ B ยกกำลังสาม เดทของ B ทั้งหมดยกกำลังสาม ได้เท่าไหร่
ทำข้อไหนนะ ก็สามหน้า
อ่ะ ข้อสี่ ให้เวลาสามนาที ใครเสร็จแล้วส่ง
เหมือนกันไหมเนี่ย
<laughs>
พูดถามมาเหรอ
เสร็จแล้วส่งค่ะ
แซงแซงหน้าแม่งเลย
เย้ทำไมพวกมึงเก่งกันจังวะ กูยังเขียนโจทย์ไม่เสร็จ
อ่ะซ้อนค่ะ ไม่บอก ไม่บอก เครื่องคิดเลขก็มี ช่วยคุณได้นะ ขอบคุณครับ
เย้ดูดิ เฮ้ยโอ้ยสุดอะ
อีหุยเก่งจังเลยอะเธอ
พวกฉลาด
เราก็ฉลาดเหมือนกันปะวะ
เออใช่ป่ะ
เออ
เราแค่ฉลาดกันคนละเรื่องเว้ย
ใช่ พูดถูกเราต้องพูดอย่างนี้
เราเก่งดนตรีแต่เรามาเป็น
อะไร
ทำไมเราไม่ไปเรียนศิลปกรรมวะ
เรา เราไม่เก่ง
เรา
เราก็ไม่เก่งอะไรเลยเหมือนกัน
แค่ศิลปกรรมเก
เราไม่เก่ง
ปอแตก็ได้ปอแต
ไม่